เอาละครับวันนี้เราอยู่กับ LEGO Obby Fun นะครับซึ่งข้างหลังเรานี้คือเส้นทางที่เรานั้นจะต้องฟันฝ่าไปครับง่ายๆเลยก็คือ Obby นะครับกระโดดนั่นเองนะเอาละวันนี้ก็มีผมมีพี่ย่ามีแบล็คแล้วก็พี่ไอครับเอาละถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่มันจะมีแพลตฟอร์มนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตกก็เริ่มใหม่เลยมั้งพี่
ถ้าตกอ่ะ
นี่ไงถ้าตกแล้วเริ่มใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองตกให้ไงลองลองลองตกให้ลอง
ไหนหันไปดูก่อน
อุ้ยข้างหลังมันเลื่อนได้ด้วยดูดิอุ้ยอุ้ยมีเมียนใหม่มาแล้วมีใหม่แล้วนี่ไง
ตกให้
อะไรอ่ะ
checkpoint checkpoint นี่ไงเอาละพร้อมไปต่อ
เติร์ดเติร์ด
อุ้ยอุ้ย
test ให้ว่ามันเกิดจริงไหม test ให้ว่ามันเกิดจริงหรือเปล่า
ลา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 
เฮ้ย
test ให้อีกที
ลาเออ
ลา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 
เฮ้ยได้อยู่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 ได้
ลาลาลา
ลาลาลา
อยู่
ลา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 
ลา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 
ได้อยู่โอเคไปไปไปโอ้โห
ลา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 
โดนเลยไปนิดนึง
Checkpoint ไปยากตรงนั้นอ่ะ
checkpoint พี่เย่
โอเค
ค่อยๆไปน้องค่อยๆไปน้องค่อยๆไปน้อง
เต้นพี่เราเต้นรอเขา
ได้พี่
เอ้ยเอาว่ะแบ็ค เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด
สวยพี่สวยพี่
เฮ้ย checkpoint โอ้โหต่อไปเป็น city นะครับ checkpoint นี้แบ็คมาเร็วแบ็คมาเร็วแบ็คมาเร็ว
เอาหัวสแคตมาเลยน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
แบ็คมาแล้วแบ็คมาแล้วแบ็คมาแล้วโอ้
เย
ไปกันต่อ
เ
้
เลย
อ
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเล็กมากพี่เล็กเล็กเล็ก
ก่อน
ไอ้อย่าไปประตูมิติน้อง
อ่ะ
โคตรเล็กเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่พี่ <laughs>
โอ้ย
เออผมจะผม
โอ้ย มันเบียดกันได้ปะมันเบียดกันได้ปะ
คือผมจะไปเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ว้า
เดี๋ยวลองดูก่อนลองลองดูก่อน
ย่า
<laughs> แบงค์ไปไหนเนาะตามมาตามมาตามมาเอ๊บ
ย่า อ่าอ่าอ่า
เอ๊บ เอ๊บ
เอ๊บ
เอ๊บโอ้ยโอ้ยชนชนเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
ไม่หนุกอ่ะ
เอ๊บอ้า ไอ้
ตกไปสิบแปดครั้ง เก้าครั้งละ
โอ้ยมันขึ้นยังไงวะตรงเนี้ย
โอ้
เล็งดีๆมันต้องเล็งดีๆอ่ะ
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเออได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
อึ๊บ
พี่
อึ๊บอึ๊บ
พี่ไอ้ผมมาแล้ว
อึ๊บ
โอ้โห
อึ๊บ อึ๊บ
ย
อึ๊บ
อะไรวะ
อึ๊บ
ถึงแล้ว
เฮ้ยพี่ไอ้เอาเรื่อง
เย้
ตึงตึงตึง้
โอ เกือบตกเกือบตกมันชนกันได้ปะไม่ได้โอเค
ตึงตึง
<laughs> อะไรของมึงไงแบ็คตึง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 อะไร
เออพี่ผมยอมจริงว่าเกมนี้
เฮ้ยหนุ่มเสีย obby เนี่ยเสียชื่อหมด
ครับยากจัด
เอาละ checkpoint เฟรน
เออไม่เป็นไรพี่
skate park มาเร็วมาเร็วมาเร็วตอนนี้เหลือพี่ย่ากับแบ็ค
เหนื่อยวะ
ไปเร็วเร็วแล้วพี่
แบ็คนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เออเออ ได้แหละได้แหละได้แหละมาดอกเออ
อ้า อ่า
มาเร็วมาเร็วพี่ย่ามาเร็วอ้าว
เอออย่าพูดชื่อ
ที่เด็ด ตีเด็ด ตีเด็ด
โดดสวนไปไหมโดดสวนไปโดดสวนไปจังหวะที่เขาโดดมา
ตีเด็ดตีเด็ด ตีเด็ด ตีเด็ด
เสียสมาธิเสียสมาธิ
โอ้ยโอเคผมจะใช้สมาธิละวัน
เร็ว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 โหชักช้าว่ะเล่นมากี่เกมแล้วเนี่ย
สอง สาม
obby อะ
สี่
สมาธิกับการนับป่ะพี่
แปดเก้า
สิบ
สิบ
สิบสี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สอง
สอง
สาม
สิบ
สิบสาม
สิบห้า
สามสิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบสิบเก้า
ยี่สิบ
สิบสี่
สิบสิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบแปด
สิบห้า พี่ไอ้โล้นมันมา
<laughs>
ผมเป็นโรคกลัวคนหัวโล้น
ว้า
เร็วพี่ย่าเร็วเร็วเร็วเออ
ไม่ได้กวนนะนี่ไม่ได้กวนนะนี่ไม่ได้กวนนะ
เฮ้บเออ
ตัวเออ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง ผ่าน
<laughs>
เหนื่อยชิบหายเล
โอ้โห
ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันขึ้นลงมันขึ้นลงมันขึ้นลงระวังระวังจับจังหวะดีๆจับจังหวะดีๆเอ๊บ
โอ้ยปกติพี่ยาก็ไม่รอดแล้วอ่ะ
เอ๊บ เอ๊บ
ครับ
เออ ไปไปเออได้ได้ได้ อ๋อมันเป็นลานสเก็ตกับสวนผสมกันเป็นสวนที่มีสเก็ต โอ้โอ้โอ้
ว้า
โดดไปเลยโดดไปเลย
ว ว้า ว
ไปเลย
ว้าว
ว้าย
ว้าว
โอ้ย พี่ไกลมาก
โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
ไกลจริงพี่ไกล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไกลจัดไกลจัดไกลจัด
ผมต้องเข้าคนแรกผมต้องเข้าคนแรก โอ้ยอุ้ยมีแตงโมอะไรไม่รู้ซูชิ ไอติมโอ้ยไกลมากไกลมากตรงนี้ไกลมาก
งอมงอมไม่ยากตกอีกงอมนะ
ตกทีงอม
โอ้พี่
เฮ้ย เฮ้ย checkpoint checkpoint ตัวนี้มีชื่อว่าคลาสสิกหนึ่งนะครับเร็วอุ้ยพี่ยาพี่ยามาไกลแล้วพี่
ขาสั่น
<laughs> พี่พูดด้วยชูชิ
ซูจิแตงโม
แตงโม ไอติม
ไอติม
<laughs> มีเออนั่นแหละ
ซูจิ แตงโมซูจิ
<laughs>
แตงโมไอหัวโล้น เฮ้ย
<laughs>
ผมซ้อมผมซ้อมผมซ้อม
ซูจิ ไอติมเย
เย้้เหลือแบ็คคนเดียวแล้วแบ็คอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เริ่มเลยพี่
สเก็ตเหรอโอ้โหอย่างไกลเลยค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาเล็งดีๆ
เอ้ย
บางจุดมันจะเป็นแบบว่ามึงอาจจะต้องรอมันขึ้นมาหน่อย
ไงล่ะ อ๋อผมผมรู้วิธีการเล่นละโอเค
พูดด้วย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 
ไอติมไอแตงโมสับปะรดส้มโอ
แตงโมกระโดดซ้ายไอติมกระโดดขวา
แฟง
เกิดด้วยเลยเหรอไม่ save ด้วย
ไอติมแตงโมซูชิ
ทุก map ทุก map ที่ จี เอ็ม ทำจะต้องให้เขา
จีเอ็ม
test ก่อน
เอ้ยเอ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยโอ้
เอ้ย เอ้ย
เย
โอ้โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
้
โอ้
เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวลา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 
โดดโดดกลับไปที่แตงโมแล้วก็กลับมาอีก
พี่ผมไม่ได้โจ๊กจริงๆพี่อันนี้ผมไม่ได้โจ๊กพี่ตามไปไม่ได้ครับ
มึงไม่กดโดดแล้วน้อง ไปมาเลยไปมาเลยไปมาเลยเออเออเออสวยสวยสวย ไป
เย
ดู ไปกัน้ต่อ
ไป
ต่อไปเป็นคลาสสิกนะครับยูนิคอร์น
เย้เออเออเออผมเอง
อุ้ยยูนิคอร์นมันต้องโดดหลังเท่านั้นน่ะ โอ้ยเกือบเลยเกือบเลย อ้า โดนไม่ถึงลื่น
ถึงแล้วโทรปลุกหน่อยนะเดี๋ยวพี่เป็นนอนแล้วนึง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ไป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  เอ๊บ
เฮ้
เอ๊บ
ย วับ
เอ๊บ
เฮ้ยจะมา สวย
อุ้ยนิดเดียวไหล
ไปมาเว้ย ไปผ่านเว้ย
สวยพี่พี่สวยพี่สวยพี่สวยพี่
โดนพี่โดนพี่
ให้ไปรับไปพี่
ผ่านเย้ไปกันต่อต่อไปเป็น number นะครับถ้าแบบเก่งจริงอ่ะต้องบวกเลขไปด้วย
เย้ซ้อมดาบเมื่อกี้จะเก่งเลยว่ะ
โอ้ย แบ็คเร็วจังอ่ะน้อง
ธรรมดาพี่ธรรมดาพี่
ว้าย โดนเลย ศูนย์ ว้ายเกือบเลย
โอเค
เลขสามโอ้เลขสี่อ่ะ อ้าว เกผ่านโอ้ checkpoint ต่อไปเป็นดีมนะครับดีมแล้วก็แซดแซดแซดนะครับเดี๋ยวพี่ย่าเอาพี่ย่าจะไม่ผ่านอีกเหรอ
ไม่บอกให้เอ็งว่างก่อน
เฮ้ย โอ้ฮบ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 เฮ้ยเอาละไปกันต่อนะครับ
เฮ้ยอะไรอะทำไมผมติด
เออมันง่ายจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันมาง่ายๆเลยว่ะ
เฮ้ยได้อยู่ติดแต่ว่าได้
เอ๊บ
มันยังไม่ save วินตรงนี้มีอีกน้อง
อบเอ
โอ้
ออย่าบอกนะว่ายังไม่มี save
ใช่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 
อ้าตกได้ไงโคตรท้อเลยพี่ตอนนี้ท้อมาก
คือใครอ่ะ
โอ้ยอีกบล็อกเดียวผ่านครับน้องรอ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 ไม่รอแล้วไอ้หัวเดี๋ยวตายพี่
ยัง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  อุ้ย
ไอ้แม่จะบอกผมตกล่ะ
ได้ อู้นิดเดียว
ไม่ได้ได้พี่พี่อุ้ยพี่พี่เมื่อกี้อันสุดท้ายผมโดดไม่ข้ามแต่ผมได้ checkpoint
วินน้องสู้
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันมีกล่องลังอะไรเนี่ยเว้ย
ๆ <laughs>
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บได้อยู่เอ้ย เอ๊บเอ้ยได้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 เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเออ
ผมจะอ้วกแล้วนะพี่
เอ๊บเอาละผมจะใกล้ถึงแล้วผมใกล้ถึงแล้วเอ๊บเอ้ย
เยอะเยอะ
เรื่องโดดกันพี่ย่า
โอ้
ไอ้กูเจอพี่ย่าอีกแล้วตั้งสมาธิก่อนตั้งสมาธิก่อนดูดูพี่ย่าก่อนดูพี่ย่าก่อนโอ้โคตรท้อเลยไม่ให้ดูละเอาล่ะจังหวะนี้ไปโอ้ย
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เออวิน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 
โอ้ย ใกล้แล้วพี่ โอ้ อีกสองอันโอ้ อันสุดท้าย checkpoint checkpoint นี้มีชื่อว่า music นะครับต่อไปน่าจะเป็นด่านที่เกี่ยวกับเครื่องดนตรีครับประกาศประกาศตอนนี้ตามหาคนหายพวกเราก็ตามตามหาสาวน้อยคนหนึ่งที่ใส่หมวกเป็นเหมือนกับชาวสวนเธอได้หายไปอย่างลึกลับร้องเพลงนะน้องเนี่ยไม่
เนี่ย
เออเออ <laughs> ค่อยๆค่อยๆช้าช้าช้าๆใจนิ่งๆไว้ สวยพี่สวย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 
เยอะ เยอะ
เหยียบหัวแบงค์เลย
พี่ผมล้น
เอ๊บเอ๊บ
พี่
<laughs> มาเร็วมาเร็วเออเอออีกเดียวอีกเดียว
เอ๊บ
อีกเดียวแล้วนิ่งๆมาก่อนอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดต่อเนื่องนิ่งๆมาก่อนอ่ะแล้วมาเออนั่นแหละเรียบร้อย
เอ๊บ เฮ้ย
เฮ้ยผมเหนื่อย
เอาละ ไปกันต่อครับ โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ
แม่งลอง้ลองหดรูปแบบ เฮ้ยแปลกๆนะเปลี่ยนมันยาวเนี่ยเว้ง
โอ้ ยโดดเลย วิ่งได้เลยวิ่งได้เลยวิ่งได้เลย ดูมันตรงนี้ก็วิ่งได้
วิ่งแต่อันแรกเลยพี่วิ่งแต่วิ่งแต่อันแรกเลยพี่
ใช่ใช่พี่วิ่งอันแรกเลยอ่ะ เฮ้ยผ่านอ่ะเฮ้ย checkpoint checkpoint เกือบไม่ผ่านต่อไปคือ Friend นะครับเป็นด่านที่สองนะครับ
โอ้โห
ใครมาถึงคนสุดท้ายอ่ะแบบลบช่องทิ้ง เอาล่ะพี่โอ้ยพี่วะพี่วะเอาวะ
เอื้อ เฮ้ยแม่งเด้ง
ผมไม่อยากรับช่องจริงพี่
เร็วๆพี่เร็วๆเร็วๆเออผ่าน ต่อไปพี่ไอ พี่ไอมาเออผ่านโอเคเหลือแบ็คคนเดียวตอนนี้
แบ็คล็อบเลย
ปกติก็เป็นช่องล้างอยู่ละ
<laughs> ผมลบผมลบ
เออมันไม่ได้เดินไปเองอ่ะวิน
เออมันขึ้นเองอะมันขึ้นเองอะ
อืม
พี่ยานั่นแหละ
เฮ้ย
เอออะไรอ่ะเออแบ็คแบ็ค
เฮ้ย
เฮ้ยมาตอนไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
<laughs>
เอาละครับไปกันต่อครับไปไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้บเฮ้บ เฮ้บว้ายไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ง่ายพี่อันนี้ง่ายถ้าลงอะง่ายเฮ้ยลงถ้าลงนี่หมายถึงเราจะถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหม เย้
เออ checkpoint ยัง checkpoint ยัง
ยางยางน้องยาง
ตื้อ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  checkpoint
อย่าบอกก็ยังไม่ checkpoint ต่อไปเป็น food สองครับ มีฮอทดอกมีชูชิ
ไปข้างบนแหละ checkpoint แล้ว
โอเค
มีแฮมเบอร์เกอร์
วิ่งวิ่งลงได้พี่วิ่งลงได้พี่วิ่งลงได้ปกติ
มีพิซซ่า
วิ่งลงได้ไม่มีใครกล้าเสี่ยงวิ่งลงเลย
เฮ้ยง่ายง่ายง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อะไรไง
ไปแล้วพี่อะ
เอ๊
วิ่งลง
ต่อไปเป็น Big Brick นะครับเป็นเลโก้แบบใหญ่นะครับมาเร็วมาเร็วมาเร็วอีกแค่อ
เอัอ
นสุดท้าย
สวยสวยพี่สวยเออ
โอเคผ่านไปกันต่อเลย
เจ๊
โอ้เล็กมากนะพี่
โอ้บล็อกเล็ก อู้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 
ไม่ได้ยากเกินไปไม่ได้ยากเกินไป
อ้าว save แล้วพี่ save ละ
save แล้วเหรอ โอเค save ต่อไปเป็นคลาสสิกสองนะครับเหมือนแต่ละด่านจะมีแบบเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับเอาละไปต่อ
ใช่พี่
อุ้ยยูนิคอร์นกลับมาอีกแล้วยูนิคอร์น
รองเท้าตอน
รองเท้า ยูนิคอร์น รองเท้าโอเคยูนิคอร์นอ้าว
โอ้โหอันนี้ไกลมากอันนี้ไกลมาก
โอ้โหยูนิคอร์นขึ้นโคตรยากไอ้ตัวเนี้ย
เย
ใช่อยู่พี่อุ้ยแบ็คผ่านแล้วรอจังหวะโอเค
้ผ่านแล้วครับ
บอลลูนโอเคมาพอดีโอ้ยเสี่ยงโคตรเสี่ยง เอ๊บไปโอ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่มาเลยพี่
เฮ้ยใกล้กันแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาเลยพี่ เออมาเลยพี่
เอ๊บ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 
เฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละกระโดดอยู่กับที่
มีคนล่วงไปหนึ่งเอาละไป โอ้ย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 
มาไป
ไป ไป
ไปไป
รอก่อนรอก่อน ได้
สุดเลย
ไป ไปเฮ้ย ไปไปเข้า
เฮ้ย
เอออ่ะ
เฮ้ยอะ
ตอนนี้เหลือพี่ย่าแล้วก็พี่ไอนะครับโอ้โหเอาว่ะ
ผมได้คอน
เฮ้ย เก่ง
เอาว่ะพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่เอาเลยพี่
พี่อาบาพี่อาบาพี่อาบา
ไปก่อนเลยน้อง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยพี่อาไปก่อนเลย
พี่ตรงนี้แหละที่ยากสำหรับผมต้องเหยียบโคนหางมันพี่ตรงเนี้ย
พี่อามาโอเคผ่านพี่ไอ
สวยพี่สวยพี่
พี่ไออย่าพลาด
มาพี่ มาพี่
เออ
ไปพี่
เย
สวย
้
ต่อไปเป็น number นะครับ
เออ
รอบนี้จะมีตัวเลขเยอะขึ้นนะ
เฮ้ยลงพลังว่ะ
โดดข้ามได้นะพี่เนี่ยข้ามไปแปดเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปปกติเหอะน้องเอ้ย
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ็ค checkpoint เหรอโอ้ย checkpoint checkpoint ต่อไปเป็นดีมสองครับตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายเอาไปกันต่อเลย
รอดได้ไงวะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยขังข่าวพาผมลง
ค้างคาวเหรอปีศาจเหรอ
แปลกๆนะ
โอ้ยเลยเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยแอบยากอยู่วะเนี่ย
ยาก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 มันบินซ้ายบินขวา
เฮ้ยเว้ยเว้ย
โอ้ ยอะไรวะเนี่ยภาพตัด
เว้ย อะไรนิโป้พี่จิกอะ
เอ๊บ เอ๊บ
นิ้วโป้งเป็กบาร์นี่แหละ
เอ๊บ พี่ไอผมมาแล้วเอ๊บ ขออยู่ด้วยพี่ ขอไปก่อนละกัน
ไปก่อนเลยน้อง
เอ๊บ อุ้ยไกลแค่ไหนไม่รู้นะครับ
<laughs> ปีกข้างข่าวแม่งโคตรลกเลย
เออปีกค้างคาวใหญ่มากอ่ะเออ เฮ้ย
คนทำอุตส่าห์ตั้งใจทำ
checkpoint วะเนี่ย ไม่ใช่
ขู่ยังมีอีกเหรอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เป็นศาลเจ้านินจาโกต่อไปพี่อุ้ยมันเป็นทางเดินง่ายๆเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ๋อดีเหรอ โอ้โห checkpoint นินจาโก อุ้ยผ่านโอ้โหดูดิเราผ่านมาโคตรไกลนะครับข้างหลังนู่นมองไม่เห็นแล้วนะตอนเนี้ย
มองไม่เห็นอีกสองคนแล้วน้องวินตอนเนี้ย
เออน้องไม่เห็นสองคนนั้นเลยวะครั้งแรกนั่นแหละพี่ไอเอ้ยเอ้ยพี่ดูพี่ดู
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> พี่ดูพี่วิ่งมาพี่วิ่งมาแล้วก็โดดมั่วๆพี่วิ่งไปแล้วก็โดดมั่วๆพี่วิ่งไปแล้วก็โดดมั่วๆเลยนี่นี่กระโดดมั่วๆเลยกระโดดมั่วๆเลย
อะไรเนี่ยอะไรสถานเจ้าอ่ะ
ใช่มึงพุ่งมาเลยน้องวิ่งมาได้เลยแล้วก็กระโดดกระโดดเลยเออ
ว้า
พี่ย่าเหลือพี่แล้ว
เอ๊ะผมลำพังผมก็ยากอยู่แล้ว
กระโดดกระโดดไปเลยกระโดดกระโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ ย
เหมือนโดนบุกอ่ะพี่ขึ้นมาตรงนี้ได้คือ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็
คือแบบง่ายแล้วอ้าวพี่ เฮ้ยพี่ย่าเอ้ยใจเย็นนะพี่เออสวย checkpoint
ระเบิดตกหลุมนะ
เออแม่งจะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้ว
ไปต่อพี่พี่ย่าไปต่อพี่ย่าไปต่อพี่ย่าไปต่อ
ไปกันต่อเลยที่นินจาโกสองโอ้
เฮ้ย
ยากยากยากตรงนี้ยากตรงนี้ยากมันมันเลื่อนเร็วกว่าปกติ
ตายห่ากูรอบนี้ เมื่อกี้ว่าหนักแล้ว
ฮึบแบ็ค ฮึบโอเค อุ้ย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 เลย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 
One eternity later.
เอาละจังหวะนี้จับจังหวะดีๆ
เย้ย
ไปที่คอน โอเค
โอ้
โอ้ยากยากยากแล้วไกลด้วยโอ้โห ฮึบ
หืม
เอ้ย
มันต้อง แบ็คแบ็คปากกัวมันต้องมาแล้วปะ
เออ เออจังหวะนี้โดดเอ้
อืม
ย ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย สาเจ้าโอเคครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทาง
เออ โหโคตรยาก
โอเคโอเค
โอ้อยู่หลังพี่วินเดียวนิดเดียวเองอ่ะ
แบ็ ค โอ้ยเลื่อนอย่างเร็วเลยเดี๋ยวเซียนจะไปให้ดู
เฮ้ยถึงกิ้งก่าของแท้
ผมเองพี่ ผมเองพี่
หมาเทพ
โอ้โหพี่มันมันเด้งมันเด้งไปนู่นเลยอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยแบล็ค
เออ
เอ้ยบ้าว่ะ
มันเด้งว่ะ
ไอ้ก็ผมผมยืนอยู่กับพี่วินไว้แล้วอยู่ๆแม่งเด้งไปนู่น
อ้าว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 ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
โอเค
โอ้
คู่มัน
ไอ้แบ๊กผ่าน
มาแล้วพี่มาแล้วพี่ มาแล้ว
เกือบตายเกือบตายหายใจเกือบไม่ออกเออ เออ เออ บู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 
ใจเย็นพี่
ครับเฮ้ยเอาว่าศาลเจ้าวู้ฮู้
โอ้ย
แต่แต่ตรงนี้
ใกล้แล้วพี่น้อง
นี่แหละนี่แหละ
มันเร็วพี่ตรงนี้มันเร็ว
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
เฮ้บ
ง่ายพี่ตรงนี้ง่ายพี่ไอ้
เฮ้บ ใจเย็นๆดิน้อง เฮ้บ
ไป
เฮ้บ
อุ้ยอุ้ย
เออสวยพี่เออตรงนี้วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้บ เฮ้บ ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไป
อ่
ดูไว้น้
บ้าน
า
อง
อ่า
อ้าว
หลาหลาหลา
ยาสู้ๆ กลับไปหาเมืองยากยากตอนนี้กลับไปหายังยากเลย
พี่ใจเย็นใจเย็นพี่
กูบอกเลยนะ
ผมไม่อยากเล่นนะพี่ ผมไม่อยากเล่นแล้ว
งงเงี้ยงงเงี้ยงงเงี้ย
เกมมันทำมาแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับผู้เล่นวะมันสอนอะไรในชีวิตให้มันแบบยังไง กูต้องไปปีนอะไรอย่างนี้เหรอหรืออะไร
เอาสนุกไง
รออยู่ตรงนี้แหละ
สนุกไง เอาเราเป็นไงบ้างครับสำหรับ LEGO Fun Obby นะครับซึ่งเรียกได้ว่ายากนะครับยากมากๆนะครับบางจุดนะครับที่มันแบบต้องโดดนะแต่สนุกเพลินนะครับอยากเล่นแบบ
ไม่หนุกครับ
แล้วก็อยาก
ไม่เพลินด้วย
หรือว่าอยากเล่นแบบเรื่อยๆนะครับค่อยๆไปนะแต่พวกเราแบบรีบกันไงมันก็เลยอาจจะหัวร้อนหรืออย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพี่ย่าน่าจะต้องมาถึงนี่ก่อนนะครับเราถึงจะจบกันนะครับ
อ่า
เฮ้ย
ได้ด่านสุดท้ายแล้วผมสู้
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ